แล้ว เค พี แห่แล้วแห่มาด้านหลังสี่คันโดนยี่สิบเอ็ดยังไม่แตกครับเช็ดบาง
โอ้ยแล้วเคพีจอดเหลือเชื่องานนี้คิวโดนกดหัวครับ
ครับผม
โอ้ยไม่สวยนะฮะมุมนี้เสียเปรียบแน่นอนแล้วเข้ามากดแล้ว
แล้วขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดมาสโมกมีเกเดไม่น้องน้องรักแล้วสวัสกินไปน้องดันเต้ได้
เอาละครับ PUBG Mobile ชิงแชมป์โลกเกมที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ใกล้จะจบแล้วนะครับ จะแข่งขันทั้งหมด ยี่สิบเก้า เกมครับ แล้วเกมนี้นะครับ RRQ ครับ โดนกดหัวนะครับ แต่ RRQ จะสามารถเอาตัวรอดได้หรือเปล่า แล้วผลสุดท้ายมันจะจบอย่างไรครับ เราไปลุ้นกันในเกมเลยนะครับ
ไม่ได้ค้ำนะครับขับรถไปแล้วเอ้า
จริงฮะ โอ้โหแล้วดูเวคูครับเป็นงักมาฟิโอโซ่ตกรถครับจังหวะโรเทตแล้วดูเฮ้ยหนึ่งคนของนาวีลงมาหลังบ้านปีนข้าม
โอ้โห
ไม่มีใครเห็นหรือเปล่ายังไงเพื่อนเฮ้ยถามจริง
โอ้เป็น first blood แรกเลยนะครับได้จังหวะนี้คือคุ้มนะครับเมคูว่าเพื่อนไม่มาเติมแต่ตัวเองเนี่ยวิ่งมาแล้วโล่งเกินไป timing bad กับสวากิน ส่งฟัวโต้ใส่หลังเรียบร้อยผมแลกกันไปอย่างละหนึ่งครับผม
จังหวะถอยไปคิดนึกว่าจะรอดตอนแรกนะ
อืม
เฮเล่เพื่อน แล้วตู้ขู่ซินเหนือครับไปน็อกเลออนแล้วซ้ำทันทีโดยซูครับจังหวะแหลมอีกแล้วครับเอาหลับเซเยอร์
เฮ้ย โอ้ไม่โดนโนวาก็โดนโฟเอ็มฮะแพ้จีหรือเปล่าครับผมอาหรับ
ครับกับขาวๆแหละนะฮะ
โอ้นี้แม่เอาแล้วลีเนเล่ไปโดนเลเซอร์จนได้ครับผมน็อกดาวน์ไปเรียบร้อยครับไม่น่าชุบได้ครับแล้วเก็บงานเลยฮะ
ก็นอนอยู่นานนะเมื่อกี้แล้วคือเพื่อนก็ขับตามมาจากสะพานครับแต่เหมือนว่ารู้ว่าโดนดักก็ตีรถกลับเลยครับ
ใช่ครับผมโอ้โห น่าเสียดายครับเสียไปหนึ่งครับแอโรวูฟ
โอ้เช็คสะพานครับเลย
คือเขารู้อยู่แล้วไงว่าแอโรวูฟต้อง move มาทางนี้แน่นอนครับจากการฟาร์มที่ military ครับ แล้ววงเดชมา phase ที่สองพี่ดิวครับวงเนี่ยยังก้ำกึ่งอยู่นะครับระหว่างล่างและบนนะครับกลายเป็นว่าตอนนี้ทีมซีเคทมาเลเนี่ยเล่นที่ลูนครับตำแหน่งที่สามารถว่ายน้ำข้ามไปได้ด้วย
อีกแล้วรถมันเหินเข้าต้นไม้ไปทีหนึ่ง ทู เค
รถตำรวจครับ อาหรับอยู่ด้านขวาครับซีเคทจีนได้ยินเสียงขับฉีกไปแล้วแล้วอาคิว
ครับ แล้วจอดอ้าวจังหวะไหลรถมาพี่สเปียดครับเปิดเอาสีไอซีไปก่อนแล้วซ้ำสวยครับน้องใจเย็นๆก็ค่อยๆเล่นครับมุมนี้
โอ้โหน็อกไปหนึ่งครับจีนายแล้วขึ้นมาได้เก็บหนึ่งเลย
ไหลมาเมื่อกี้ น่ากลัวมากผมบอกเลยจังหวะไหลมาเมื่อกี้รถมันช้าใช่
กลัวโดนสองมาก
โอ้โหเดชะบุญครับแกห้อยพระรอดมา
ใช่ครับแล้วซีโยปล่อยเลยครับเหลือสามคนยังเล่นได้อยู่ครับสุด วันนี้สุดไม่ค่อยได้เล่นเต็มทีมนะครับนอกจากเกมตานฮอกนั่นเองโอ้ขับรถเอพีพีด้วยเหรอ
อุ้ย จริงครับ ต้องไปเลยฮะ
โอ้ใจถึงฮะ
จริงครับไอซีวายเมื่อกี้ก็ห้อยพระล่วงไง
ใช่
พระล่วงไปแล้วเลยละคนแล้วรอดมามาติกสเปย์มาแล้วสเปย์เคมาสวนกับเจ็บเหมือนกันครับมาติกขาดอีกนัดเฮ้ยไปจบเพื่อนลากตามตรงนี้
พันล่วงอันนั้นพันละ โอ้ล่างไม่โดนละ
ฟอลโล่ไปทันแล้วเฮ้ยสับสโกบพีพีคูณสี่เข้าลงน้ำหายแล้วฮะ
ลงน้ำเลย โอ้ยแล้วมีคนว่ายน้ำอยู่เมื่อสักครู่นี้ท่านผู้ชมครับใครเอ่ย
เรือ
อ๋อเรือ โอ้โห
โอ้นึกว่าคนโอ้ยโดนรับนะบอกนั่นแหละผู้ชม
โอ้แล้วเก่งโซ่เลือดดำไปแล้วท่านผู้ชมครับ
มีเพ
เดชะบุญนะขาดเม็ดเดียวครับผม โอ้จังหวะนี้ยิงผ่านหญ้าฮะ โอ้สวยๆเลย ซีโอครับมีบ้านให้เล่นแล้วผมอุลสุดแยกเล่นกันหนึ่งหนึ่งหนึ่งฮะ โนวาออเดอร์โดนยิงรับมาจังหวะนี้ผมเลือดหายไปหกสิบครับ เก่งโซ่ขึ้นหินแล้วก็ปั๊มเลือดเรียบร้อยครับสามคนครับซีเคจิน
ครับผม
อีกหนึ่งคนเหมือนจะอยู่ในบ้านนะครับพี่ดิวครับบ้านกาลานั่นเอง
ครับ
เป็นไอซ่าครับ
เสียดายซ่าครับเช็คตรงนี้แล้วดู โอ้ยซุนกันตาแล้วดูเสียดายมากทูเคมากครับเพื่อนไปไม่ได้
เพราะว่าไม่มีรถแล้วฮะ
จริงครับแล้วดูทูเคต้องขับไปรับหรือยังไงเอ่ย
ยังไงฮะ คือไปขับไปรับอะไรต้องหามุมปิดดีๆนะเพราะมีทั้งนาวีแล้วก็ เอ เซเว่น รวมไปถึงบนเขาอย่าง RRQ Athena ครับ โอ้โหไปไม่ได้นะครับเล่นไปก่อนน้องตรงนั้นสามคนฮะแล้วเป็นคอสมอสโดนน็อกจนได้จากทิกซี่
โอ้โห
โอ้เขาฉีกหามุมยิงจนได้ฮะ
ทูเคต้องขับรถไปรับหรือเปล่าแต่พามาครับมาติดกับนาวีแล้วดู โอ้มีการเทรดของคุณเฟรมครับตำรวจอยู่ไหน
โอ้โห
แล้วจวบมาทิกซี่
เฮ้ยเก่งโซ่มีรถ
แล้วเก่งโซ่ขับเข้าบ้านกระลามาลากตามมาทิกซี่เอียงซ้ายแล้วปาด โอ้โห
แปลว่ารถ drop ไม่มีใครเก็บ
แล้วทันไหมประตูเข้าไปทันโอ้โหลุ้น
อ๋อไปรับเพื่อนไปรับพี่ดิว
จริงฮะ เกือบเหมือนกัน
โอ้ทูเคมารับฮะ
โอ้โหแล้วตัดมาครับไหลขึ้นมาทางฝั่งฟุตบอลครับบนบ้านตอนนี้เป็นโนวาจากจีน
ใช่อุ้ยแล้วดูกว่าตะกบเจอโรซินครับผม รู้ตำแหน่งของแอนมี่แล้วครับ จิมมี่ โอ้โหรถข้างหลังนี่ขับกันเป็นทุ่งเลยฮะ
โอ้โหนึกว่า พับจีกลางปรีนะตรงนี้นะ
โอ้โห
ขับกันเพลินเกิน
วงบนไปทีปะ
วงแล้วสวัสกินครับเราจีแซดได้ซีเคจินครับโอ้โหยังซุกซ่อนอยู่ใต้สะพาน
อุลจีแซเนี่ยจับคู่เล่นกับคอสมอสนะครับผมเมื่อสักครู่นี้คอสมอสล้มคราวนี้จีแซล้มครับ
ครับ โอ้มันลุ้นวงครับว่าจะลงไหนฮะ
อืม คุณเดาดิผมว่ายังกักอยู่นะ
อ่ะผมว่าเข้ากักมาหนึ่งเข้ากลางมาเดียวเลยเอาจริงไม่ไม่ไม่น่าจะขวาสุดหรอกดูทรงแล้วนะฮะ
อืม แล้ววงจบเกาะกลางนี่มันเลยนะฮะ
โอ้โหแล้วซากทั้งคู่ครับไปก็ไม่ได้ครับนี่ฮะ
โอ้โหจังหวะวิ่งมาบ้านเหตุครับพี่ดิว
ครับ
แล้ววงอัปเดตไปที่เฟสที่สาม
กลางอีกรอบหนึ่งไปนะฮะ
ไป โฟเอ็มกลางนะถ้ากลางอีกรอบหนึ่งอ่ะ โอ้โหเข้าล้อท็อก
โอ้ เบี่ยงขวาสุด อ้วกทั้งประเทศผมบอกเลยคุณผู้ชม
โล่งไปเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะผู้ชมแล้วซ้ายแน่นจัดเลยฮะ
จริงครับ แล้ว บีซี อาร์ ยิ้มแฉ่งที่สะพานบอกเลยว่ารับชิวคุณเฟรมคุณผู้ชม
ใช่ครับผม
เฮ้ยเพื่อน
ส่วน โฟ เอ็ม เข้าสวยแล้ว
แล้วนี่ฮะจิมมี่โรลวาซินไปก่อนเลยจังหวะ rotate
โอ้แบบนี้อิ่มเลยฮะ โฟ เอ็ม เข้าสวยครับ
ครับมูอิ่มนะครับสวยแล้วดูว่าทีมบ้าน ต้องเก็บจวบจนละมาออเดอร์กำเนิดมาแล้วดูปลาชิงชิงห้องไหนออเดอร์แกคุกเนี่ยอยู่แล้วปลาปลาปลาใส่กล่องไปก่อนว่าโมโหไม่มีที่ลง
เอาครับ เหลี่ยมไหนดี เอา โอ้โหตรงนี้ชุบขึ้นมายังไม่ได้ครับโรซินนี่ไง
เราดูออเดอร์หยิบมาออเดอร์ครับทักรุดมา double knock จากโนวา
สมแล้วครับออเดอร์ตอนนี้เป็น top fragger ของทัวร์นาเมนต์ครับ
นี่ฮะ
นี่อันดับหนึ่ง knockdown average ด้วยครับผมและ kill average ด้วยท่านผู้ชมครับฟุตบอลดิโซเคต้องทิ้งไปเลยฮะ อย่างดีครับที่ไม่เสียเพิ่ม
ทีม แค่คิดไวมากคือทีมหนึ่งปุ๊บใส่เลย
ใช่ฮะนี่คือเล่นดีโอ้แล้วพาวเวอร์
อ้าวพาวเวอร์ครับเอาสักหน่อยไปเพื่อน
โอ้โหแล้วมาไฟ
เอาไอทีพอแล้วคนหนึ่งที่คนหนึ่งถอยคุณเฟรมผู้ชมอ้อมข้างกลับมาถูกตับ
โอ้แล้วมาทิมกับ โฟร์ เอ็ม จังหวะนี้ฮะพาวเวอร์ไม่มีอะไรเสียครับผมหลังชนฝาฮะ
ถูกต้องฮะแล้วดูทาซากิลูกนี้กับทูสต็อปเข้าบ้านแล้วโอ้โหผิดชั้นผู้ชมมา
อุ้ยถ้าทำได้นี่จะส่งโนวาขึ้นไปอีกนะครับ
แล้วแล้วดูเรลิซาซันเปิดทีทีก่อนแล้วมุมข้างปาชิกมาหายไหมแต่ทีทีหายไปก่อนผู้ชมก็เหลือเชื่อกว่า
มา โอ้โหเหลือเชื่อทีทีน้อง
ผู้จังหวะอ้อมข้างเลยครับสันสันครับหนึ่งกับกอไผ่แล้วกอไผ่ฉุดเข้าหัวแล้วดูมุมนี้ฟอร์เซนเป็นโซเคได้เอาไว้ก่อนแล้วโซเคโดนซ้ำแต่ฟอร์เซนออกเกม
โอ้ยกอไผ่อุ้ยเอาดิ คือตรงนี้พาวเวอร์ไม่มีปัญหาแต่ว่า โฟร์ เอ็ม อ่ะต้องระวังให้ดีครับผม
จริงครับแล้วตัวไผ่เอ้ยเอาเอาสักอย่างน้องรัก
โอ้หินตรงนี้ไม่สวย
แล้วขับไปขึ้นรถมุมนี้สารสารรออยู่ปิดมุมสารสารแล้วดูครับเนี่ยลูกนี้คัดเน้นๆ
จะไปยัดแล้วฮะ
แล้วจะปักกิ่ง
จังหวะนี้คือมีคนไปยัดทัวร์ท็อปกับไอซ์แล้วเลยครับ
โอ้โหเราดูอ้อมข้างมาสิเหนืออ้อมออกด้านด้านข้างผู้ชมครับ
โอ้กอไผ่ต้องนอนกอไผ่ช่วยไม่ได้กลายเป็นว่าจะเป็นสี่ต่อสองแล้วบ้านหลังนี้โดนยัดง่ายด้วยฮะ
ครับผม
ปาระเบิดล่อช่องไหมซินเหอซินเหอปาไปแล้วไอโดน
รถ
damage จากใครไม่รู้ว่าผมเจ็บหนักมากไอหลบทัน
แล้วจั่วเข้าประตูไปก่อนสินเหอครับอ้อมมุมข้างแล้วก็ไผ่อ้อมเหมือนกันมุมนี้รอจังหวะอยู่เหมือนกันแล้วสินเหอยังไม่เช็คซ้ายแล้วตามเสียงรถมาล่างตรงนี้สินเหอขาดหนึ่งแล้วดูอาสกิไปน็อกไอได้โอ
โอ้โหจังหวะเปลี่ยนเกมทีทีน็อกไปก่อนน้องเอาเลยครับทัวร์ท็อปคนเดียวในบ้าน
้ แล้วก็ไผ่ครับ
กอไผ่ช่วยไม่ได้นะ
ก็ไผ่สโมกหนึ่งทีแล้วรถยางแต่ละตามาสี่ต่อหนึ่งสี่ต่อหนึ่งเรียกต่อครับมอบเลยฮะไม่เล่นแล้วโว้แล้วป่ามาจั่วเข้าสโมกขาไม่เจอแล้วนี่ครับซ้ำออกเกมอีกหนึ่ง โอ้โหนี่ครับชมฮะ
โอ้โหเหลือเชื่อพาวเวอร์ตอนนี้
พาวเวอร์ครับ เอาไปเลยเพื่อนสามแต้มพาวเวอร์บอก
โอ้จะส่ง โฟร์ เอ็ม ให้ไปชิงชัยกับโนวาหรือเปล่าฮะกอไผ่
จะได้มันไงคุณ
วิ่งแล้วครับตรงนี้โอ้โหท่านผู้ชมครับ
นะครับผม
หัวจะปวดครับตรงนี้
มันจริง
เอาฮะไปกันต่อครับ แม่ โอ้แล้วดูจิมมี่จังหวะขึ้นรถครับโรซิน โอ้นัดแรกมันไปติดหัวโรซินดวงซวยจัดเลยครับ
ครับ
เดี๋ยวฟอร์เซนฟอลโล่ช็อตมาจังหวะนี้ฮะโตเกตกไปอีกหนึ่ง
อู้แล้วเถินมาพาราบอยตกใจทำไม
นึกว่าตรงนี้เป็นทีมอื่นถูกไหมล่ะ
จริงจริงจริงให้เหินมาสักว่าเฮ้ย
เฮ้ยแล้วแม่ทอยคนเดียว
เรื่องนี้บอกเลยว่านี่เลยครับผู้ชมครับน่ากลัวของจิมมี่เข้ามาจิมมี่แล้วสะบัดเข้าเสียเกมแล้วจังหวะลงนี่เปลี่ยนมุมนั่งอะนะ
โอ้แล้วสะบัด ใช่
เราไปถอยลากสามเพื่อนเพื่อน cover ให้หน่อยเพื่อนครับเพื่อน
โอ้เพื่อนทิ้ง
เรียบร้อยเพื่อนไม่เอาเลย
โอ้ไม่เอาเลยครับมีคนเดียวแท้ๆอ่า
โอ้ เพื่อนไม่คือเมื่อกี้ น่าจะฟังเสียงปืนออกว่ามีแค่กระบอกเดียวที่ยิงออกมานะ
อืม
แต่เลือกที่บอกครับน่าจะตกแล้วแบบ retake ยากทิ้งเลย
ใช่โอ้แล้วดูวงไม่ดีเอาอีกแล้ว
วง พอเมื่อกี้ขวาสุดใช่ไหมเอามีเด้งซ้ายสุด
แล้ว
นี่มันวงหรือโคโยตี้วันนี้เด้งกันขนาดนี้นะฮะ
โอ้โหท่านผู้ชม
เด้งเกินแล้วโฟเอ็มลงน้ำนี่ไงมาแล้วฮะแล้วเกาะกลางน้ำเอเซเว่นกับโฟเอ็มตรงนี้ผู้ชม
ผมว่าวงจบน้ำด้วยดีไม่ดีอ่ะ โอ้แล้วทิ้งทินเหอไว้คนเดียวครับบนบก วนมาอะไรจีได้ไปโดนน็อกจากคิงครับจังหวะนี้ยังไงครับผมอาชิเมนขึ้นมาครับโอ้ยหนึ่งหมื่นแล้วฮะเมื่อสักครู่นี้แล้วคอสมอโดนน็อกจากคิงไป ตรงนี้ โฟร์ เอ็ม กับ เอ วัน เล่นกันแล้วครับสองคนบนบกเดินเข้าไปซินเหนอซินเหนอสเปย์กลับมาแล้วคอสมอสเกมไปหนึ่งครับผมแล้วน็อกไปหนึ่งก่อนแล้วซินเหนอจังหวะนี้โดนชอยคอร์ด
แล้ว ปุ๊บ สวัสดิ์ครับแล้วแจ็คมาแล้วขึ้นสโคปมาแต่เซนเซอร์ซักซ่ามุมนี้เป็นสิบเอ็ดไปน็อกฟอร์เซนจากเคพีตรงนี้ยังจั่วอยู่ในสโมกซินิเตอร์ต่อสโมกชุบเพื่อนก่อนแล้วแจ็คคามาซิเนอร์ลองโล่อย่างนี้ครับเป็นคิวของรอไป
คือเพื่อนไปเล่นในน้ำหมดแล้วครับซินเหอเสียฟรีครับแล้วจีนายเฮชช็อตใส่มาติกไปอีกหนึ่งคนอาคิวมาแล้วเลยครับเกมนี้
ต่อกันแล้วโฟเอ็มนี้ครับอยู่ในน้ำปั๊มยาในรถผู้ชมมาใต้น้ำตรงนี้ยังปั๊มอยู่แล้วซุกยิงจากรถเฮ้ยเพื่อนใจเย็นโอ้โหจับทุกระยะครับซุก
เฮ้ย โอ้แต่ว่าต้องขึ้นมานะฮะเอาอากาศหายใจหน่อยครับ
โอ้อาจจะไม่ออกแล้วรถระเบิดไปหนึ่ง โอ้ซุกครับเบาเพื่อนเบามุมนี้
เฮ้ยโฟร์ เอ็ม โฟร์ เอ็ม โอ้จมน้ำครับ จมน้ำอยู่แม่ตอดไปทีละห้า เอช พี เลยครับ
ครับผมปลามันต่อตรงนี้ในน้ำตรงนี้นะ
โอ้หายใจไม่ออกเลยครับมุมนี้เอาลูเซน่าโดนเคาะมาไกลแม่หลบไปทันนี่ไงโฟโต้ของซินิเตอร์
ต้องครับ เป็นหน้าแล้ว โอ้พีเตอร์พยายามจั่วตรงนี้อยู่พีเตอร์
โฟขึ้นมาแหมเซตมองมาแล้วชาลีไปคิวสติลจากอาคิวเทน่าเลยพี่ดิว
โอ้ต้องมาติดแล้วมุมนี้ยังซุนกันอยู่ขอบวอลแล้วตัดบ้ามาเล็กครับไปเน็ตน็อกจีแซดได้แล้วมีดีเอเนตขึ้นมาเช็คเขายังหาอาคิวไม่เจอแล้วดูครับอยู่ในหลุมเออนี่เออนี่บอกครับอยากดูระเบิดแล้ววัดวัดเน้นๆจากสุขของพี่บายห้าข้ามมา
โอ้ลึกไป
แล้วเคพีแห่แล้วแห่มาด้านหลังสี่คันโดนยี่สิบเอ็ดยังไม่แตกครับเช็ดบาง
โอ้ยแล้วเคพีจอดเหลือเชื่องานนี้คิวโดนกดหัวครับ
ครับผม
โอ้ยไม่สวยนะฮะมุมนี้เสียเปรียบแน่นอนแล้วเข้ามากดแล้ว
แล้วขึ้นมา ยี่สิบเอ็ดมาสโมกมีเกเดไม่น้องน้องรักแล้วสวัสดิ์กินไปน้องดันเต้ได้
เอาละครับคนนี้พาวเวอร์กับคิวเทน่าครับผมแล้วก็มีตัวเนียนอยู่หนึ่งคนคือ ดี เอ ครับผมจะปิดดี
ดีเอครับดีเอยิงหน่อยดีเอขึ้นไปยิงหน่อยดีเอขอร้องล่ะแล้วดูเด่นเดินลงมาหลังต้นไม้ที่ตัวอีไม่ตายแต่เก่งส้มล็อกเล็กมาแล้วเด่นจากคอนโซยังกดอาร์คิวไม่ลง
เอ ไหม เฮ้ย เอาแต่ว่า ดี ทู อี น้องจนได้จากกอนโซ่ไประเบิดหนึ่งลูกยัดมาจีนายขับออกไปครับมาสกิโดนน็อกจากโอบอยจังหวะนี้อาร์คิวเหลือสองคนว่าจีนายเรียบร้อย
แล้วเจอกูเจอกู
โอ้
ดีเอไม่ช่วยเลย
โหคอนโซ่
โอ้โหตัดภาพมาเออนี่ครับอยู่ในหลุมนอนร้องไห้อยู่ผู้ชมครับ โอ้อาคิวจังหวะจะออกเมื่อกี้ครับ
ยังอยู่ได้นะครับเออร์นี่จังหวะนี้ต้องปั๊มยาขึ้นมารีเจนก่อนครับอย่างด้านหนึ่งซ้ายและเฮชช็อตใส่สปาออฟได้เหมือนกันวิ่งฉีกมาครับผมคนนี้หน้าพาวเวอร์และเก่งโต้ได้คิวมาเป็นเล็กฟอร์เซนระเบิดเก็บเบียร์สิบเอ็ดอีกหนึ่งคนเหลือเออร์นี่คนเดียวนะจุดจุดนี้เออร์นี่จะนิ่งพอไหมแล้วปาไปที่เดิมตรงนี้เออร์นี่เปิดจุดมาแล้วคูณสี่จังหวะนี้เออร์นี่นิ่งอยู่เบียร์สิบเอ็ดโดนเก็บเกมในฟอร์เซนไปสเปย์เก็บซูเปอร์น่าไปก่อนหนึ่งครับผมกันโต้
จริงครับ โอ้โซลาก
แล้วเก็บได้
ไกลหนึ่งก็โซ่ด้านหลังเปโต้ด้านซ้ายเอาเปิดลากมาจากกอนโซ่ตรงนี้หลังออฟมีสปาออฟไม่ลงแล้วเออนี่พลังโฟเซนเออนี่ไม่ไหวสุดท้ายจีนาอยู่ในน้ำปั๊มยาอยู่
โอ้ต้องเล่นแบบนี้เลยครับเพราะว่าอยู่ตรงนี้ถ้าอยู่สี่คืออาจจะหายหมดเลยโดยการกดหัวครับเสียเปรียบกว่าเยอะอยู่สายลัดขึ้นหูที่สูงขึ้นเสาโทรเล่ฮะ
ครับ
โอ้โหยังไงเอลอูก็โดนกดเหมือนกันจังหวะนี้ฮะคนนี้พาวเวอร์เหมือนจะชุบเพื่อนคืนไม่ได้ด้วยครับสิบหกทีมยังอยู่กันครบห้าเฟสไปแล้วครับสี่สิบเอ็ดอาร์ไรครับผมเป็นเศษถึงด้วยกันเนี่ยห้าทีมเข้ามายัดทิ้งซี่และยัดจังหวะนี้โจ๊กเกอร์ปิดดาวี่จบสิบหกทักไม่ทันขาดคำฮะ
ครับผม เรียบร้อยฮะ โอ้ โหจังหวะทีมครับเซเยอร์ดุเหมือนกันนะดู สายลายครับขึ้นสโคปมาโมกันเป็นแบ็คไวท์แบ็คไวท์เคพีโล่งๆปล่อยไปก่อนแล้วดู
โอ้
มุมแคบครับดีเอ โอ้แล้วกอนโซ่ครับเป็นเด็กรับโปเตโต้ได้แล้วขึ้นสโคปลากตามมาตามแล้วตรงนี้กอนโซ่โล่งๆขาดอีกหนึ่งชุด กดไม่ลงแล้วทางฝั่งตัวชอยคอตครับเป็นน็อกได้หนึ่งเหมือนกัน
ใช่ครับผมแล้วไซแลต้องวิ่งลงมาครับเพราะว่าบูโซนเนี่ยกำลังจะเริ่มบีบอีกสามวินาทีครับเพโซนอยู่ไกลเทนเตอร์ตัดเอเซเว่นรอออกจากเกมไปครับผมเฮลโลวูฟยังซุนอยู่ที่สโมกลูกนี้ครับคนนี้น่าพาวเวอร์ฮะยังปล่อยไม่ขาดแต่ว่า บี ที อาร์ ต้องรอรับอาหรับที่เมืองล้อช็อกอาหรับต้องออกจากเมืองครับ บี ที อาร์ ไม่น่าพลาดครับผู้เล่นสี่คนครบครับและเป็นคิงน็อกดาวน์ไปจากเลเซอร์ครับผม
ครับ <coughs>
โอ้สกาแอลนั่นเองฮะมุมนี้ เอ เซเว่น ปั๊มเลือดมาบูโซนอยู่ฮะแล้วปั๊มอยู่
ครับ
first aid ชิ้นสุดท้ายจะทำยังไงสวากินและสุดท้ายแอ็กเซอร์ได้คิวเวนออเดอร์ครับ
ขึ้น โอ้จังหวะบูมารถระเบิดไปหนึ่งดูครับสแวักกินชิ้นสุดท้ายตรงนี้ต้องปั๊มกันต่อแล้วดูด้านหน้าแน่นๆเลยแล้วดูมุมนี้โจ๊กเกอร์ล็อกลักซี่แล้วจั่วข้ามมาหายไปหนึ่งเหมือนกันครับลักซี่เจอชาลีไป
ใช่ครับเลยได้คิวมาเป็นคิงครับผมแอโร่วูฟกับคอนิน่าพาวเวอร์ครับผมยังไงครับขึ้นมาสี่ต่อสองครับสปาออฟกับโบเตโต้ลักซี่โดนเก็บโดยโจ๊กเกอร์บูโซนเอาเซน่าเซซ่าน็อกไปแล้วขึ้นมายัดก่อนครับบูโซนบีมาหาสปาออฟหนึ่งแล้วหนึ่งนิดเรียบไปเรียบร้อยครับได้เฟอร์เซน
อุ้ยแล้วมุมไกลมาเออเลย แล้วจอบขึ้นมาจังหวะ จับ วิ่งตามระเบิดแล้วดูแต่สโมกขึ้นมาสัวนักสอง บอลโซหายังไม่เจอสุดท้ายโอ้สโมกมันแน่นแล้วดูเขาต้องทิ้งเพื่อนแล้วดูจีนายไปเก็บสาระออกเกตอาร์คิวจบสิบสี่ผู้ชมฮะ
โอ้เหลือสิบสามทีมจังหวะนี้ผมเมื่อสักครู่นี้ไปโดน ดี เอ นะครับ G ไนน์ ครับผมแล้วซานซานไปเก็บดันเต้น็อกดาวน์ไปตรงนี้ซ้ำมาจากเกมไปก่อนกับโบเลโต้ ได้ไหมฮะหนึ่งคิวจากแอโร่วูฟครับผมแอ็กเซอร์ไหลตายไปแล้วครับผมโคลิน่าพาวเวอร์ขับลงน้ำเจอกอไผ่ที่อยู่ในน้ำเหมือนกันกอไผ่ลงจากน้ำด่วนกอไผ่
ครับ แล้ว กอไปกอนโซลากมากอไปกอไปจากรถให้โอ้โหเพื่อนครับ
โกง โกงอยู่ในน้ำยิงในน้ำได้โกง
ใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
จบสิบสามแล้วโซเลตจมน้ำตายมาเลยครับได้คิวไปเก่งโซ่มาแล้วเก่งโซ่บูดตายอีกหนึ่งครับซีเกตจินมีปัญหาเหมือนกัน
โอ้ผมเหลือเชื่อ ปืนมันไม่ได้หรือยังไง
จริง
โอ้โหท่านผู้ชมครับแล้วจังหวะนี้ฮะไลเส้นกดอยู่ครับผมบนหลังคาบ้านหมูสามตัวครับผมแล้ว ทู เค ฮะโดนน็อกไปจังหวะนี้พาราบอยเก็บ ทู เค ออกจากเกมชอยคอร์ดเฮชอตใส่ซุก โฟร์ เอ็ม จบอันดับที่สองงานนี้โนว่ามีลุ้นแล้วครับซินิเตอร์น็อกดาวน์ลงไปจากไอช็อตอีกคนนึงครับผมโอ้ชอยคอร์ดไอช็อตชื่อเหมือนกันเหลือเกินตรงนี้
ครับ ไอขอดเลยนะ
อ่า
โอ้โหกินลอยไปเลยทั้งนี้ จบเกอร์ครับ โอ้หลายเส้นดึงช้าตามสเต็ปแล้วดูด้านบนกับปาไฟไล่ไปสักซี่ไอเส้นออกบักกี้มาแล้วพาราบอยบูตายมาล่างตามมาชาลีตรงนี้ยังกดไม่ลงแล้วดูจังหวะปีนเข้าบ้านมาแล้วฮะไอลาสเลเยอร์จะขึ้นไปงัดแต่วงวงมาแล้ว
เอาโนวา อุ้ยซูอยู่ไหมซูยังอยู่โนวากับโฟเอ็มสะดุดไปแล้วนะครับสิบเอ็ดกับสิบบวกครับผมจังหวะนี้ บี ที อาร์ หยุดตรงขอบวงฮะซักซี่ไลเส้นทิ้งไปข้างบนก่อนเลยครับชาลียังไงครับแม่ทอยส่งโบลิโต้เกมครับแอโร่วูฟเหมือนจะจบอันดับอ่าเป็น เอ วัน ก่อนอันดับที่แปดเลยครับ
ครับผม
โอ้โหท่านผู้ชมครับซูด กลับมาแล้วครับพี่ดิว
อ่าฮะ
ตรงนี้
<coughs>
ชาลีอุ้ยแล้วเดินจุดบูโซน
แล้วดัดแล้วเดินแรงใส่แล้วโจ๊กเกอร์บอกไม่ไปเพื่อนเจ็บเกินว่ะ
เจ็บจริงฮะเฟสห้า
ใจใจไม่ไหวไงเมื่อกี้
โอ้เราเป็นราอุมครับไปตัดยูไฮบอยน็อกดาวน์ไป เก็บออกจากเกมครับ
โอ้แล้วบรรจงกดใส่แล้วดูด้านหลังนี่ครับแพททอยยังเคาะอยู่
ยังไม่มีคิวนะโอ้เดี๋ยวจะเอาระเบิดซ้ำครับ โอ้ไม่ถึงฮะระเบิด โอ้ระเบิดไม่ถึงกันละอืม
ครับ
มา ทีมซีเคยังอยู่ได้แล้ววงไปจบในน้ำจริงๆครับพี่ดิวครับเฟสที่หกเฟสที่หกเหลือสิบสี่คนถือว่าน้อยมากฮะ
ครับ
โอ้ไงว่า ดี เอ เนี่ยอยู่ขอบน้ำครับแล้วเป็นซักซี่เอาจนได้ครับชาลีน็อกดาวน์ครับสกาแอลจังหวะนี้ ไอช็อตฟักแกรเน่ลูกนี้ย้อยมาหลังต้นไม้ก่อนซักซี่เก็บชาลีไปโอ้ราอึมครับได้ยูไฮบอยจนได้ซักซี่วิ่งออกมาแล้วครับปล่อยบ้านโจ๊กเกอร์ไปก่อนครับไรเส้นตอนนี้บูโซนบีมาจังหวะนี้โจ๊กเกอร์ปั๊มเลือดแล้วเป็น first aid ชิ้นสุดท้ายของเขาครับผม
แล้วออกช้าอย่างนี้มีปัญหานะโจ๊กเกอร์แล้วดูครับยังงงหน้าต่างนี้อยู่ แล้วตัดภาพมาฟรีจบอันดับเจ็ดแล้วดูครับก๊อตเลยจะลงน้ำไหมมุมนี้สุดมาแล้วอีสปอร์ตอยู่ริมน้ำเก็บเลยออกเกม
หาทีมเก้าเอาไรเอาเหลือสามเอาสี่ทีมโอ้โห ห้ามาสามเลยฮะอาหรับ
ครับผม
พี ที อาร์ จบสี่ครับ ผมว่าตอนนี้ใครได้เปรียบมาสุด
สุดจริงครับ
เพราะว่าฝั่งตรงข้ามอย่างทีมซีเคทมาเลยยังเข้าวงไม่ได้นะครับ
คือผมเอาจริงอะมันมูเนี้ยมันต้องกลัว เค พี นะเอาจริง แล้วดูมุดสโมกมาซีเข็ดมาเลยสองคน ลุ้นแชมป์มันกว่าเดิมคุณเฟรมผู้ชม
double แชมป์ของซูดครับ
ต้องครับ
โอ้คนนี้หน้าพาวเวอร์ผมเหลือเชื่อว่ะ ผมเหลือเชื่อว่ะ โอ้จังหวะนี้ โอ้โหเอาหน่อย ถ้าสุดได้แชมป์สองเกมสุดท้ายจะมันมากๆท่านผู้ชมครับรอเลย
ต้องครับ
เป็นคุณสี่มาซีโอ ซีโอยังไงฮะ โอ้โซนปิดมาแล้วครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ reload กันหนึ่งทีครับโอ้กอนเล่ พี ไฟ เข้าไปในน้ำนะสุ่มเข้าไปครับ
ครับ
จะปาระเบิดลงน้ำครับ ปาไป ขับลงน้ำเหมือนกันครับซีโอ
โอ้ดูมุมนี้ก็เล็ดไล่มาแล้วดูเช็คก่อนครับไอ้น้ำแล้วลอนโซ่ไปจั่วซีโยจากในน้ำให้เพื่อน โอ้โหแสบจริงๆฮะ
โอ้โหแล้วตายเลยฮะ
ครับ
ไม่น่าพลาดนะครับซูดพี่ดิว
โอ้แล้ว แล้วดูครับอ่ะแล้วจั่วซ้ำแบ็คไว้จบอันดับสามครับ เค พี แต่ตรงนี้แหละฮะสองต่อสองแล้วยิงข้ามฝั่ง
ใช่ครับ แล้วซีโยเนี่ยลงน้ำไปก่อนแล้วด้วยครับมีโอกาสขึ้นบกไปเล่นที่ต้นไม้ด้วยนะพี่ดิวท่านผู้ชมเอาดอกวงไปหาทีมซีเคทมาเลย
ครับ
หวานเจี๊ยบหรือเปล่าครับซีโยอยู่ไหน เฮ้ยซีโยไปแล้วเหรอเฮ้ยซีโยออกไปแล้วครับเมื่อสักครู่นี้ขออภัยด้วยฮะ
ตายเลย
โอ้โห
เขาแค่ไปโดนยิงน้ำไง
อ่า
อู้แล้วจั่วมาคราวนี้สองต่อสองของจริงแม่ทอยครับต้องดูครับแบกได้หรือเปล่า อาเบลลี่ลงก่อนแล้วจั่วเฮ้ยรถรถน้ำขาดหนึ่ง
ท่านผู้ชมครับทีมซีเคทมาเลยเปอร์เซ็นต์มากที่สุดครับ
โอ้คอตเลตนะ
ถ้าจังหวะนี้ไม่โดนน็อกก่อนนะ
แล้วคอตเลตคอตเลตล็อกขวาแม่ทอย
ไม่จำเป็นต้องรีบครับทีมซีเคท
จริงครับ
ถ้ารีบอาจจะเสียน็อกได้ครับรอวงบีบมาครับแล้วก็รอล็อกตัวหินไกลก่อนครับผม แล้วเป็นสองมุมด้วยครับยังไงก็กินฮะถ้าไม่พลาดเองนะครับ นี่ไงขึ้นไม่ได้เลยฮะ
จริงครับดูครับพยายามคานมาชิดมุมนี้แล้ว
อเบรี่
มีสโมกบางแต่เนตเน้นๆลูกนี้คัดจากหัวหินมาแม้ทอยส่งให้อาเบลี่
ไม่ถึงฮะ
ล้นไปนิดนึง
ครับผม
ไอช็อตครับ โมกไว้ก่อนแล้วดูวงใหม่สุดต้องตีคุณเฟรแล้วดูโดนขึ้นมาอาเบลี่อาเบลี่ขาดหนึ่งแล้วลากเข้าสโมกจั่วพอตอนที่สามขวามือโอ้โหเอาละครับงานเข้าที่เราเป็นของจริงครับอาเบลี่จังหวะข้ามน้ำ
อย่า โอ้ แล้วก็เล่นไม่รอดแล้วครับมีสองอย่างครับจะมอบให้จะมอบคิวกับทีมซีเคทหรือว่าจะตาย blue zone ครับ
ครับ
ผมคิดว่าเขาน่าจะตาย blue zone แบบนี้เจ้าเรียบร้อย
แล้ว จุดขาดหนึ่งก็เล็ดเป็นชัยชนะของซีเคทมาเลเซีย
เรียบร้อยครับผม ทีมซีเคท ใช่ครับผมแม่ โอ้แต่ว่าเขาก็ถือว่าเข้ามาที่สอง สิบสองคะแนนจาก ranking แล้วก็มีห้า kill นะครับ อ่ะ เอ็ม วี พี พี่ดิว
ซีเคทครับไอช็อตนะฮะสี่คิวครับสี่ร้อยเก้าสิบสาม damage นะฮะยี่สิบสี่
ผมคุ้นหน้าไอช็อตมากนะ อ่ะอย่างที่เห็นกันเหมือนเดิมครับผมออเดอร์ครับห้าสิบสี่ kill ครับ หนึ่งหมื่นสองร้อยสี่สิบห้า damage ครับซุกตามมาครับห้าสิบเอ็ด kill ครับหนึ่งหมื่นเก้าร้อยสอง damage ครับและตารางคะแนนรวมก่อนพี่ดิวดูอ่ะ
อันดับหนึ่งตอนนี้ฮะโนวาครับแตะหลักสามร้อยคุณเฟรมผู้ชมครับบวกมาห้าแต้มครับอันดับสองเป็นซุดบวกมาสิบเจ็ดครับอันดับสามเป็น โฟร์ เอ็ม บวกมาหกแล้วดูคะแนนห่างกันหลักสิบ ยี่สิบแต้มสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ
สิบอ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบชอบขึ้นรถอ้าว
นะฮะอาอันดับสี่บีอาครับผม ไม่ให้เล่นไม่ให้เล่นด้วยนะ
ลาโอเคโอเค
โทษโทษโทษนะ
ไม่เป็นไรฮะ
อันดับห้าเป็น เค พี หกเป็น ซี เขตครับเจ็ดนาวีแปดเป็น ดี เอ แล้วดู ผมกำลังมองเรื่องของระยะห่างระหว่างหน้าแรกกับหน้าสองใช่ฮะ
เรา โอ้
เราเฉยนะซีเคจีเนี่ยขาดอยู่ประมาณสัก
หนึ่งไก่อะ
สิบแต้ม
แค่เกมเดียวอะ
เพื่อเข้าถูกต้องเพื่อเข้าหน้าหนึ่ง
อืม
นะส่วน อาร์ คิว เนี่ย
ข่าวหน้าหนึ่ง
ตามอยู่สามสิบถูกต้องครับเข้านะฮะค่ะเดี๋ยวเชื่อนะคุณเนี่ยมุกคำมุกคำคุณเก่ง
อ่ะ ใช่อาร์เกียวเทน่านะสิบเอ็ดครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบคะแนนครับสิบสองเป็นฟุตบอลดีครับหนึ่งร้อยหกสิบสามคะแนนครับสิบสามแอโรวูฟครับหนึ่งร้อยห้าสิบหนึ่งร้อยห้าสิบสี่คะแนนครับสิบสี่พาวเวอร์ครับหนึ่งร้อยยี่สิบคะแนนพาวเวอร์นี่จ่อตรงนี้มานานแล้วนะอาดับสิบห้าครับขึ้นมาแล้วครับผมแซง
เออ
เอ วัน หนึ่งร้อยสิบแปดคะแนนครับและ เอ วัน เนี่ยตกลงไปสิบหกครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคะแนน